เหนื่อยไหม
โอ้โห
เหนื่อยไหมเดี๋ยวถามก่อนเดินทางมาไกลเหนื่อยไหมวันนี้พามาเที่ยวไกลเลย
เหนื่อยครับ ไกลครับ
ครับผม
นี่ผมบอกตรงว่าโอ้โหอลังการมากเลยครับ
อ๋อ
โอ้โหอะไรเนี่ย
นี่เป็นป้ายบริษัทผม
ป้ายบริษัท บริษัทอะไรเนี่ย
บริษัท บ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดครับ
บ้านนี้ดี เหรอครับ
รับสร้างบ้านนะครับ
รับสร้างบ้าน
ครับในเขตสระบุรี
สระบุรี
อยุธยาลพบุรี
เอาพูดง่ายทุกที่
นะ ทุกที่ครับ
ทุกที่ใช่ไหมครับ
ใช่ทุกที่
ใช่ไหมครับหลวงพี่โอ้โหสุดติ่งอะ
เดี๋ยวเฮ้ยบิลลี่ครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ครับผม เอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
หนึ่งพลพงศ์ครับ วันนี้ก็มา ที่นครนายก
นครนายก
ครับผมอำเภอบ้านนา
อันนี้ ใช่ครับ
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ มาทำการ วางผั
วางผัง
งหาตำแหน่งตอกเสาเข็มครับ
พื้นที่ อย่าบอกนะว่า
อะไรฮะ
ตรงนี้นะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ใช่ใช่ใช่ครับด้านหลัง
อย่าบอกนะตรงนี้นะ
ด้านหลังครับผม
ตรงนู้นด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
คืออย่างนี้บิลลี่ ที่ตรงนี้เป็นค่อนข้างหน้าจะแคบนะครับ
ไม่แคบ
พอหน้าแคบเนี่ย แต่มันได้ความยาว
แต่ผมว่าไม่แคบนะ ไม่แคบนะติดถนนนะ
คืออย่างนี้ใช่มันก็พอสมควรครับคราวนี้ความต้องการของลูกค้า แกต้องการปลูกบ้าน2ชั้น1หลัง
ตรงไหน
ด้านหลังเลยครับ
ด้านหลัง
ใช่
เป็นปลูกกี่ชั้นครับ
2ชั้นอยู่ด้านหลังนะครับแล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ใช่ รู้สึกว่าแก
สองชั้นชั้นเดียว
ใช่ ไอตัวเดียวเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะทำสร้างไว้เพื่อ เป็น ร้านค้า มินิมาร์ทนะครับประมาณนั้นใช่
ร้านค้า อ๋อแสดงว่ามีพื้นที่ดิ
ใช่ครับ
พื้นที่ก็ได้นี่
ใช่
ถ้าเกิด
ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถใช่ตรงนี้เป็นที่ร้านจอดรถ
รถไปจอดได้นี่ ใช่ไหมฮะ
เหมือนเซเว่นนะครับ
เหมือนเซเว่น
จะทำคล้ายๆเซเว่นใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
สองชั้นข้างหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างหน้าชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ทำเป็นมินิมาร์ท
มินิมาร์ท
เหมือนเซเว่นเลย ครับเพราะว่า ในโซนนี้ก็ชุมชนตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
บ้านคนทั้งนั้นเลยบ้านพักอาศัยทั้งนั้นเลยนะครับ
ได้ พูดถึงก็ได้นะ
ได้ครับ
เราก็ได้หลวงพ่อ
เพราะในนี้ไม่มีเซเว่น
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
เอาช่วงนี้ไม่มีเซเว่น
ใช่เราเข้ามาก็มีแต่
แล้วก็อย่างร้านค้าก็ไม่ไกลเท่าไหร่
เล็กๆนะ ครับผม
แต่นี้บอกว่า
แต่พอผมเชื่อว่าพอตรงนี้เปิดแล้วเนี่ย ขายดีแน่นอน นะครับ อ่ะ
แล้วก็จะสร้างโครงการเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็วันนี้เนี่ยผมมาหามาวางผังตอนนี้รอ ทีม survey ผมอยู่ ยังเดินทางมาไม่ถึงครับครับผม
ผมบอกตรงว่า สุดยอดเลยครับ ถามว่าทำเลดีมาก
ใช่
ทำเลดีมาก
ความคิดดีมาก
ใช่
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับมาในนี้เราเข้ามาในนี้เรามันไม่มีเซเว่นเลยเห็นไหมฮะตั้งแต่ปากซอยตรงโรงพยาบาล
ผมคิดดีว่า ครับ ใช่
คือตรงนี้อยู่ หลังโรงพยาบาลบ้านนานะครับ
อ่า ใช่ครับ
บิลลี่
ผมบอกตรงว่า พื้นที่อย่างเงี้ย ผมบอกตรงว่า ผมอยากอยู่ <laughs> อยากอยู่ใน
<laughs> จะมาอยู่นี่เลยใช่ไหม
อัน
ไม่เดี๋ยวผมบอกได้เดี๋ยวผมบอกเจ้าของบ้านเขาได้
นี้ที่อะไรเนี่ย
อำเภอบ้านนา
อำเภอบ้านนา
จังหวัดนครนายก
จังหวัดนครนายกนะครับผม
เอาได้มาถ่ายละครบ่อยไหมแถวนี้
มาถ่ายบ่อยผม
มาถ่ายบ่อยนะ
ถ่ายบ่อย
จำไม่ได้
<laughs> แต่ผมจำไม่ได้เพราะเข้ามาลึก
<laughs> ครับผม อ่ะ
แต่ผมบอกว่า พื้นที่นี้ดีมากๆ
โอเคครับบิลลี่เดี๋ยวเราไปหาน้ำ เนาะ
ไปหาน้ำดื่มกัน
กินข้าวกินน้ำกันก่อนดีกว่า
โอเคครับ
ช่วงรอทีม survey เนาะ
ครับผม
ครับสักครู่เดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปชมรอช่างผมก่อนครับผม
ครับผม
A few moments later.
ครับนี่นะครับอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการวางผังเข็มนะครับคือเบื้องต้นเรามีแบบมาแล้วซึ่งเป็นPDF ซึ่งการรังวัดการวางผังวางตำแหน่งเข็มของเราเนี่ยก็คือเราต้องเก็บแนวที่ดินทั้งหมด
ครับ
ในเป็นที่แปลงโฉนดที่ระบุไว้ถ้าเรามาครอบเป็นไฟล์
ครับ ครับ
AutoCAD
อ่า
แล้วเราใช้ผังเข็มเดิมเนี่ยมา Copy ข้ามไฟล์ แล้วก็ให้ทางผู้ว่าจ้างหรือเจ้าของบ้านตัดสินใจว่าเราจะอิงทางด้านไหนเป็นฉากเป็นแนว
ครับผม
ซึ่งเบื้องต้นที่เราได้คุยกันก็คือจากจุดนี้ก็คือมุมแดงเป็นแนวเขตที่ดินแนวสุดท้ายเสาต้นสุดท้าย
อ่า โอเคครับผม
กลับเข้ามาทางขวา 2 เมตร
ครับ
แล้วก็ให้เป็นฉากยึดฉากดำนี้ก็คือจะได้เป็นแบบนี้
อ่า ครับ
ครับเป็นหลังแรกด้านหลัง
อ่าฮะ
วิธีการวางของเราก็คือเราจะใช้เป็นค่า coordinate เป็นค่า NE
ครับ
ยึดจะลิงก์จาก ไฟล์ AutoCAD เข้าไปสู่กล้องจะยิงเป็นฉากเป็นค่า NE ทันทีครับผม
ครับผม
ซึ่งค่าการทำเป็นค่า coordinate เนี่ยจะมีความชัดเจนมากกว่าความถูกต้องมากกว่าการทำเปิดฉาก
อ่า
baseline
ครับ
จะเป็นอย่างนี้เลยครับผมก็ประมาณนี้ครับเรื่องการวางตำแหน่งเข็ม โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะทำเป็นค่า coordinate
อ่า ครับ สำหรับหลังนี้ฮะพอดีลูกค้าไม่สะดวกมาเนาะ นะครับลูกค้าทำงาน ผมก็เลยรับมอบหมายจากลูกค้านะครับเจ้าของบ้านนะฮะมาคุยกับทีมช่างเลยนะครับว่าตำแหน่ง เสาเข็มไปในทิศทางใดนะครับ จากโน่น2 เมตร
จากนี้มา2 เมตร
ครับ เป็นต้นนี้นะเป็นต้นนี้เลย
ตัวนี้เลย
ต้นนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้มา2 เมตรต้นนี้
ครับ
แล้วก็ถอยไป3 เมตรไปทางโน้น
อ๋อโอเคก็คือเขายึดจากนี่มา
ครับ
แล้วก็ยึดออกไปฉากไปอย่างนี้เลย
ครับ
โอเคครับ
ครับตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการทำงานนะครับ วิธีการวางผังนะครับ ว่าเขาทำกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับบิลลี่
ครับ
ถ้าบิลลี่อยากรู้อะไรเนี่ยบิลลี่ถามช่างได้เลยนะ
ก็ผมยังไม่รู้ไงผมอยากจะถามช่างครับว่าเป็นยังไง
ได้ครับได้ครับ
แผนผังเป็นยังไง พี่ครับ
อ่ะลองถามช่างได้เลย
พี่ ครับ พี่สวัสดีครับ ไอ้นี่คือบอกว่าคือช่างเขาบอกว่า
เขาอยากรู้เขาอยากรู้
อยากรู้ว่าการทำงานของพี่ว่าแผนผังมันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจครับ
เป็นตอนนี้เป็นการกำหนด
เอาพี่
ตำแหน่งต่อเข็ม
ครับ
ครับ
ที่เราเขียนแบบขึ้นมาที่เราจะสร้างบ้านหนึ่งหลังนะครับผม เนี่ยเราอยู่เป็นการกำหนดเข็มกำหนดจุดต่อเข็ม
อ่า
ด้วยค่าพิกัด coordinate
ระยะใช่ไหมระยะใช่ไหม
NE ใช่ครับระยะ
อ๋อครับ
คือโดยวิธีการทำของเราคือใช้กล้อง Total Station
โอ้นี่อัตโนมัติเลยฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็สามารถยิงเป็นค่าตำแหน่ง NE
โอ
เป็นจุด
้
center ที่เราจะต่อเข็มได้เลยครับ
ครับผม
ครับค่า NE เนี่ยเรายึดมาจาก
ระยะ
ไฟล์ที่เรามี
ครับ
ที่เราสร้างแบบเขียนแบบขึ้นมา
อ๋อที่เขียนใช่ไหมครับขอดู
ใช่ครับก็คือประมาณตัวนี้
ครับ
คือเราจะได้ระยะตามที่ต้องการระยะล่น
อ่า
ครับ
ระยะฉากฝั่งไหนยึดฝั่งไหนเป็นเกณฑ์ระยะตามนี้เลยครับก็คือ
ครับผม
ครับผม
พอทีนี้เราก็ไป import เป็นไฟล์ CAD มาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็สร้างเป็น job ขึ้นมาเป็นค่าพิกัด coordinate
อ๋อแล้วที่ว่าที่ไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวไปดูทางหน้างานก็ได้ครับ
ครับผม
อ่า
ได้ครับ
กำหนดตำแหน่งที่วางตำแหน่งเข็ม
โอ้อ๋อจะมี มันจะมีอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
อากาศค่อนข้างร้อน
เหมือนแบบว่า เป็นพื้นที่ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ระยะ
เพราะว่าบ้านบางหลังพื้นที่ที่ดินเขามันไม่ได้ฉากมันไม่ได้แนวอาจจะเป็นสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะไรก็ว่ากันไปมันก็ไม่เท่ากัน
ครับ ครับ ครับ
เราจะต้องยึดตัวนี้เป็นเกณฑ์ครับแล้วก็ปรับแก้ให้ผู้ว่าจ้างให้เจ้าของบ้านเห็นเลย
ครับผม
ว่าจะอยู่ซ้ายจะอยู่แบบไหนดี
อ๋อนี่ไงใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับอันนี้
นี่ไง
พี่
กำลังวางตำแหน่ง
อันนี้พี่เขาจะมาครับผม อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นการระบุตำแหน่งเสาเข็มครับผม โดยจะใช้เหล็กเส้นนี้ตอกลงไปครับผมเพื่อให้ระบุตำแหน่งเข็มว่าเข็มพวกนี้จะอยู่ตำแหน่งที่ไหนครับครับผม
จากนู้น จากนู้นหรือว่าจากนี้มานี่
จะเป็นสามเหลี่ยม triangle ครับผมจะวัดจากเสาบ้านออกไปประมาณ2เมตรกว่าครับผมเพื่อจะหาตำแหน่งว่าเสาเข็มตัวนี้จะอยู่ตำแหน่งไหนโดยการเขียนแปลงที่พี่วิลลี่ดูแบบเมื่อกี้ครับผม
ครับผมเข้าใจตอนนั้นแต่ที่บอกว่าให้มันตรงปักเลยใช่ไหมให้มันตรงปักเลยใช่ไหม
ครับผม ให้อยู่ในตำแหน่งที่
ให้อยู่ตำแหน่งเลยใช่ไหมครับ
ครับผมที่เขาต้องการครับผม
ครับผมถ้าเกิดมันเบี้ยวไปหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมบ้านก็จะเบี้ยวออกไปครับผม
คือ บ้านจะเบี้ยว
ครับผม
แล้วก็อย่างเรา อิฐบล็อกมันจะเบี้ยวใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ว่า ตำแหน่งนี้เลย
ครับผม
คือใช่เลยคือว่ากล้องตรงนู้นใช่ไหม
ครับ
กล้องอัตโนมัตินะฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อนี่คือปักเลยใช่ไหมอันนี้คือปัก
ครับผม
ใช่ครับผมอันนี้คือบอกตรงว่า
ได้ความรู้เยอะ ได้ความรู้เพิ่มมาอีกนะครับสำหรับบิลลี่นะฮะ
สุดยอดครับ สุดยอด
<laughs> บิลลี่เขาครั้งแรกที่เขาเข้ามาในใช้งานก่อสร้างแบบนี้ฮะ
ครับ
ก็พอดีเป็นเพื่อนกันก็อยากรู้อยากเห็นนะฮะ
ครับ
อ่ะก็พามานะครับ
ครับ พี่วิลลี่สนใจสอบถามตรงไหนครับ
ผมสนใจคือบอกว่าผมอยากมีบ้าน
อยากมีบ้าน
มีบ้าน
<laughs> อยากมีบ้านเอาง่ายดีกว่าเอาง่ายๆที่บอกว่าเอาพื้นที่แบบว่า ไม่กี่ตารางวาประมาณเนี้ย
นี่เลยครับต้องทางเสียหนึ่งเลยครับบ้านนี้ดีชาแนลครับต้องเข้าไปติดตามดูได้นะครับ
บ้านนี้ดิฉัน
มีทั้งวิศวกรมีทั้งสถาปนิกออกแบบอย่างตามงบครับไม่บานปลาย
ไม่บานปลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามงบประมาณของเจ้าของบ้านได้ทันทีครับ
ถูก
อ๋อ
ต้องทาง
ต้องครับ
ครับผม
นี้เลยครับทางเสียหนึ่งเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเนาะผมก็จะทำคลิป
อ่า
ที่มีสาระดีๆแบบนี้นะฮะ นะครับก็อยากรู้เรื่องอะไรผมรู้อะไรผมก็จะบอกนะครับอันก็อย่าลืมเนาะ
ใช่ครับ
ฝากติดตาม
ติดตามด้วย
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ติดตามด้วย กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
อ่า
กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปได้ชมคลิปที่มีสาระแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ และอย่างแบบว่าผมบอกตรงว่าพื้นที่นี้ น่าอยู่มากจริงอ่ะ อัน
น่าอยู่
น่าอยู่แล้วว่าเป็นแบบ แบบ
คืออย่างนี้
เอาพูดง่าย
เจ้าของเขาเนี่ย ความคิดเขาผมอย่างนี้เลยฮะเพราะว่าแกจะเปิดเป็นมินิมาร์ทตรงนี้ใช่ไหม
ใจดี ครับผม
ก็ดูรอบอย่างเกินต้นคลิป
อันนี้กี่ชั้นครับเนี่ย
เอาตรงนี้2ชั้นครับบริเวณนี้ตรงนี้2ชั้น
สองชั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ทำเป็นมินิมาร์ทฮะ
แล้ว ข้างหน้าต่อไปอ่ะ
เป็นลานจอดรถครับ
ลานจอดรถ
สำหรับลูกค้าวิ่งเข้ามาซื้อของก็มีลานจอดรถให้ด้วย
อ๋อเขาจะตั้งเป็นไอ้มินิมาร์ท
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็รวยดิ
มันจะไปไหนแล้วฮะก็แถวนี้เห็นไหมไม่มีเลย
<laughs> เออใช่
เห็นไหมฮะตรงนี้ชุมชนค่อนข้างหนาแน่นด้วย
โอ
นะค้รับ
ครับ
อ่ะฝากก่อนแล้วกันสุดท้ายนี้ครับ อีกครั้งฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเนาะ
อันนี้พูดจริงๆครับผมบอกตรงว่าผมชอบนะ
ยังไม่ร้อนใช่ไหมเนี่ย
ผมยังไม่ร้อนครับยังไม่ร้อนไปเรื่อยๆผมบอกว่า
<laughs>
สุดติ่งครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ บ้านนี้ดีชาแนล
บ้านนี้ดีชาแนลครับผม
ครับผมแล้วฝากไว้ด้วยครับบิลลี่สามขานะครับ
ครับ
ผมมาหาเขา
สำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ